คุณชัดเจนครับ
เอ้า
มึงไปก่อนนะ
เออเออ มาทำอะไรอ่ะ
มา check up ร่างกายตามนัดนะครับ
อ๋อ
แล้วช่วงนี้กับคุณส้มโอเป็นไงบ้างครับ เรื่องความสัมพันธ์นะครับ มันต้องค่อยๆเรียนรู้ ผู้หญิงอะถึงเขาไม่พูดก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่รู้สึกนะครับ แต่ว่าเราพักเรื่องคุณส้มโอไว้ก่อนดีกว่าครับ จริงๆตอนนี้ ผมมีเรื่องหนึ่งหนักใจมากๆเลยครับ
เรื่องอะไรอ่ะ
เรื่องป๊าสิครับ พอผมเรียนจบป๊าก็กดดันให้แต่งงานกับคุณข้าวทันทีเลยครับ
นี่นายก็โดนเหมือนกันเหรอ
คุณชัดเจนก็โดนเหรอครับ เซ็งนะครับป๊าก็กดดัน คุณข้าวก็ไม่เข้าใจ พวกผู้หญิงอ่ะชอบหาว่าเราหัวโบราณ มีความคิดว่าผู้ชายต้องเป็นผู้นำ เป็นช้างเท้าหน้า จริงๆแล้วเราก็แค่อยากจะมีอะไรเป็นของตัวเองก่อน อยากรู้สึกมั่นคงก็เท่านั้นเองครับ
ความจริง เราว่ามันก็เหมือนกับการเป็นหมอแหละ ก่อนที่จะดูแลคนไข้ ก็ต้องดูแลตัวเองให้ดีก่อน ถ้าเกิดว่าเราไม่แข็งแรงอ่ะ เราจะไปดูแลคนอื่นได้ยังไง ถูกไหม
ถูกครับ คุณชัดเจนพูดดีจังเลยนะครับ
ชัดเจน ชัดเจนมีเรียนเบสไซด์กับอาจารย์สลันใช่ไหม
ครับ
อาจารย์เข้าแล้วนะ
เอ๋อแล้วครับ เฮ้ยงั้นกูไปก่อนนะ
อ๋อครับคุณข้าวครับ ผมขอคุยด้วยหน่อยได้ไหมครับ คือเรื่องที่เราคุยกันคืนก่อน จริงๆแล้วผมไม่ได้อยากประสบความสำเร็จก่อนแล้วค่อยแต่งงานครับ
มันหมายความว่ายังไง อธิบายให้ฉันเข้าใจสิ
คือผมไม่ได้อยากประสบความสำเร็จก่อนแล้วค่อยแต่งงานครับ ผมแค่อยากดูแลตัวเองให้ได้ก่อน จะได้ดูแลครอบครัวของตัวเองให้ดีได้ ซึ่งครอบครัวที่ผมหมายถึง ก็คือคุณข้าว แล้วก็รวมถึงลูกในอนาคตด้วยครับ ผมไม่อยากดุ่มๆทำอะไรตามใจป๊า แล้วสุดท้ายมันออกมาไม่ work ครับ
อืม เข้าใจแล้ว
ผมรับรองครับ ว่าคุณข้าวคบคนไม่ผิดแน่ครับ ผมมีอีกเรื่องหนึ่งอยากบอกคุณข้าวอะครับ
เรื่องอะไรอะ
คือว่า ผมตัดสินใจแล้วครับ ว่าจะไม่สมัครงาน
ฮะ หมายความว่ายังไง
คือผมไม่อยากทำงานประจำครับ ผมอยากทำเกม
แล้วนายมั่นใจแล้วเหรอ
มั่นใจครับ ให้ไปทำงานประจำมันไม่ใช่ตัวผมเลยครับ ผมไม่อยากฝืนตัวเอง การทำเกมมันเป็นความฝันของผม ผมอยากทำให้มันสำเร็จครับ
ได้ งั้นนายก็ตั้งใจทำเกมไปนะ ส่วนฉันจะอยู่ตรงนี้คอยให้กำลังใจนายเอง
ผมจะพิสูจน์ตัวเองให้ป๊าเห็นว่าผมทำได้จริงๆครับ
ทำอะไรอะส้ม
อ้าวชัด
อืม
อ๋อเราทำตารางเวลาอะนี่เราทำเองเลยนะทำเกือบทั้งวันเลยอะ
แล้วมันดูยังไงเนี่ย
ก็ช่องสีขาวไงเวลาที่เราว่างตรงกันอะถึงจะมีเวลาตรงกันไม่มากอะแต่ก็ดีกว่าไม่มีเวลาเลยแบบที่ผ่านมา
เอาเป็นว่าไว้ค่อยคุยพรุ่งนี้แล้วกันพอดีพรุ่งนี้เรามีควิซอะ
อืมก็ได้อะ
ผู้หญิงอะถึงเขาไม่พูดก็ไม่ได้แปลว่าเขาจะไม่รู้สึกนะครับ
ส้มคือส้มน้อยใจที่เราไม่มีเวลาให้ใช่ปะ
นายรู้ด้วยเหรอ
คือถ้าส้มมีอะไรอะบอกเราได้เลยนะ
ฉันพูดได้จริงๆใช่ไหมอะ
อืม
อืม งั้น นายนั่งก่อนเลย อืม จริงๆแล้วเราก็แอบน้อยใจนี่แหละ ยิ่งพอเราทำตารางเวลา เราก็ยิ่งรู้สึกน้อยใจ มันเห็นชัดเลยว่า เราเป็นแค่จุดเล็กๆในชีวิตของนายอะ อีกอย่างอะ เราก็รู้สึกกลัว กลัวว่าการตัดสินใจมาอยู่กับนาย จนเรายอมทะเลาะกับพ่อแม่ มันจะเป็นการตัดสินใจที่ผิดอะ